ครับผมโอ้ฝนกำลังที่ตก มือที่สามครับผมน่าจะเป็นฝนสั่งฤดูครับออกนอกเรื่องจักหน่อย ปึ๊บเดี๋ยวมื้อนี้ มีเมนูมานำเสนอครับผมขั้นตอนแรกกะไปเบิ่งเมนูก่อนสวัสดีทุกคนไปในตัวครับผมสวัสดีทุกคนที่เขามารับชมช่องทักอินดี้ครับผม
สวัสดีเด้อจ้ามื้อนี้สายโหดเด้อมื้อนี้
หาเมนู บ้านๆนี่นะครับมา เผ็ดแซ่บๆสุกินน้องให้เบิ่งครับผมโอ้
ปูดองพร้อมเด้อมื้อนี้
นี่ ดองนี่เลย
เนี่ยเอาใส่อันนี้ไว้แต่มื้อเช้านี่
โอ้ ที่เป็นยิ้มปูสดๆครับผมครับตับหงเขาเป็นปูยังแมน
ปูนา ปูนาพาแซ่บ นี่เด้แม่เอาทิมใส่นี่เลยทัก
โอ้นี่ไม่บอกโอ้ จักตัวแม่นี่เดี๋ยว
โอ้หลายแล้วเนาะ
ก็สิ ใส่ปูดองที่เป็น
นี่มีเจ้าของพร้อม
ตำบักหุ่งใส่ปูดองกับ ปูนาเขาเอิ้นปู
ปูนาล่ะ
ปูปูน้อยปูนาดิบครับผมกับตำบักหุ่งเผ็ดๆแล้วก็ใส่นี่ก็สิเป็นคนทอดไข่ครับผม
ปูน้อย
อันตอนแรกก็
มาหุ้งน้อยเด้อ
ฝาน
ติดจากต้น
เงินฝานแล้วก็เตรียมวัตถุดิบลงตำเลยครับที่นี่ครับผมขออนุญาตออกนอกเรื่องนิดนึงครับผมก็
ไปล่างก่อน
บ่ได้เห็นกันโดนครับก็สิอัปเดตบ้านของไทยอินดี้ลงแสกน้ำจักหน่อยครับผม ในระหว่างรอแม่เตรียมเครื่องฝานตำบักหุ่งแล้วก็ บรรยากาศครับผมสายยางครับไว้น้องฟางเล่นน้ำ ก็ไทยอินดี้ก็ลงก่อนอาบน้ำน้ำแล้วครับ จะอัปเดตหน่อยเนาะอัปเดตน้องเนยก็เฮ็ดหยังอ่ะน้องเนย
นั่งเล่นจ้ะ
คนที่ตามมาเสร็จแล้ว
สองพันกว่าเหรอจ้ะสองพันห้าร้อย
สองพันห้า
อืมบ่ทันได้เปิดโรงเรียนกับบรรยากาศประมาณนี้ครับผมแต่ว่าสาเหตุที่ให้เบิ่งบรรยากาศ ก่อนเตรียมเครื่องแทรกจักหน่อยกะย่านฝนมันตกล่ะครับย่านมันบ่ได้ถ่ายฟิวบรรยากาศให้เบิ่งก็เลยอัปเดตให้เบิ่งก่อน ประมาณนี้เพราะว่าเริ่มจะมีลมเริ่มครึมมาแล้วครับ ไป เขาประเด็นหลังจากที่เตรียมวัตถุดิบเป็นที่เรียบร้อยครับ
นี่ครับผมเลยครับ
ก็สิตำบักพริกเลยครับที่นี่ ใจแม่ แม่ไอ้เป็นคนตำครับผมเมนูนี่แม่ที่หนึ่งครับ บักพริกที่เป็นบักพริกไอ้ แห้งครับผม ก็ใส่เกลือน้ำจักหน่อยบางอย่างนั่น หยิบไอ้ ทายประท่านนี่แม่เพิ่นเอาเกลือใส่ประมาณจักหยิบหนึ่งครับผม
น้ำปลา
ก็น้ำปลาแม่
อืม
ใส่บ่ให้มันฟงบ่
แม่น
ตำบักพริก กับเกลือบักพริกไอ้แห้งกับเกลือ กับ กระเทียมบิ่งหนึ่งเอาสองบิ่ง
กระเทียม สามบิ่ง
แล้วแล้วแต่คนที่ใส่ครับผม อันที่จริงนะบักพริกดิบก็มีครับผมหาบางคนก็สิว่าบ่มีพริกดิบแต่ว่า สิเลือกเป็นบักพริก แห้งครับมันจึงสิมีสีแดงเป็นจะแซ่บครับเพราะว่าถ่ายคลิป
ซ้ำนี่ละ น้ำตาลปีดใส่จักหน่อยกันจ้า
น้ำตาลปี๊บครับผม น้ำตาลปี๊บมันจะเห็นมาอย่างไรแม่
โอ้ยจักแล้วเนาะ
เห็นมาจากน้ำอ้อยด้วย
ใส่หน่อยหนึ่ง
เพิ่มความหวานกับความนัวครับผม ผม นี่ผมสดเด็ด
มาเฮ็ดมื้อเช้าเด้นี่ <laughs> ถิ่มใส่ในนี่เลย
โอ้ เริ่มจะ
น้ำปลาแดกไหมคะวะ เอาตอนน้ำบ่จำ
เปิดแฟลชบ่ได้ครับผมก็เลยเปิดไฟ ไว้ถึงซื้ออันนี้เอาเพราะว่าแฟลชไอ้
ตอนเบิดตัวนี้
โทรศัพท์พัง ตกน้ำหน้าจอแตกพร้อมกันแต่โดนเติบแล้วครับ ตามด้วยผงชูรสครับผม
หลายจักหน่อย
สาเหตุสาเหตุที่บ่ค่อยได้ ลงคลิปต่อเนื่องกันนี่นะครับ โทรศัพท์ถือน้ำบ่ได้แล้วก็สมบุกสมบันแน่บ่ได้เพราะว่าเดี๋ยวบ่มีโทรศัพท์ถ่ายเลยครับผม เดี๋ยวต้องไปหาวัตถุดิบ ก็เลย ให้น้องเนยเป็นคนไทยครับผมเพราะว่า กลับมากับเมื่อยแล้วก็ฝากติดตามครับผมช่องน้องสาวผู้ใดอยาก เห็นเมนู สมปี ที่ว่าบ้านๆเขาแม่นเมนูไอ้ในเมืองก็มีครับผมขอไปเบิ่งครับผมช่องครัวน้องเนยครับผมเป็นภาษาไทยครับ ตอนนี้คนติดตามสองพันห้ากว่า แต่ แต่ว่าไอ้ได้เงินแล้วแม่
บัวจ้ะบ่ทันผ่านอยู่
มาใส่หยังแนวหอบรวบๆลงยาเบิ่งกับท่าน
ใส่นี่ใส่นี่ <laughs> ใส่ผงชูรส
นี่จะสิว่าห่วงสูตรเด่น
บ่ลืมแม่นผงชูรส
ครับก็สิ ก็คือจังเห็นล่ะครับค้าเว้า เพิ่นเว้า ไหลจักหน่อยครับ
เอ้า
บ่ได้ทายดนกะ ตะกุกตะกักนิดนึงก็ใส่อิ่มปูดองปูนาดองครับ
แม่นเคล็ดลับอีปูดอง
ดองจักมือแม่
เขาจะเฮ็ดมื้อเช้านี่ <laughs> ถิ่มใส่ปลาแดกเลย
ครับ เออระวังมันเละเด้ออย่ามาอั่นไหลน้ำเฮาได้คนต่ำก็ได้
เอาซ้ำนี่ละ
จำได้ว่าใส่หยังลงไปในยานแม่ครัว อีแม่
จำได้แล้วเนาะ
อีหยังเอาบ่บ่แม่นแม่นบ่ให้สิมีหยังแหน่อยู่ในโคกนี่
ใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บผงชูรสน้ำปลาแดกปูดองละจ้า
แล้วก็ยังอีกบ่ครบอยู่
น้ำปลากับเกลือก็ใส่ที่แรกกับบักพริก
บ่แม่นเออ
กระเทียมจบ <laughs> แล้วละจ้ามาทีนี้
ผ่านผ่านอยู่บ่ผงชูรสก็ใส่แล้ว
ตำดุนละเดี๋ยวมันบ่แซ่บ แซ่บอยู่
มาครับผมเดี๋ยวสิซาลงแล้วก็ปูไตยั่วๆเลยครับต้องเผ็ดๆไว้ก่อนนะครับเมนูดิบๆ
แม่สิเอาโคกดำลงเลย
สีดแทน บ่แนะนำให้กิน ยามมันร้อนครับผมเดี๋ยวเจ็บท้องครับ
ไปเลย
อ่ะ
กิน
เอาซาลงยังไงล่ะแม่ เดี๋ยวสิเตรียมสถานที่ไว้กินได้เดี๋ยวเบิ่งพระเอกในงาน
ล้างสามน้ำที่น้ำมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เบิ่งเนี่ยโอ้พี่
ล้างอีกอยู่บ่
ปูสดสด อ่ะปูสาดเลยครับมาครับกินน้ำกันครับผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อน
สวัสดีจ้า
นี่ครับผมหลังจากที่เตรียมแล้วเรียบร้อยก็
กินข้าวแล้งจ้า
เปิดทิปเข่าพร้อมกัน
ยุงหลายนี้
ทอดไข่ กับปิ้งไก่ไม้ละสิบบาทครับผม ยิ้มปูนี่ก็เห็นแล้วก็สิผัก ก็สิมีบักบวบมันอ่อนลวกครับมันหวานเก็บเอา ผักอีหุ่ม กับไอ้บักแข้งบักเขียพวงล่ะครับกับ ไอ้ยอดดอกแค หน่อไม้ต้ม ปีสดๆครับผม กับไอ้บักแตงครับมากินเลยแม่เดี๋ยวจะให้แม่กินให้เบิ่งก่อนจังสิตั้งกล้องเพราะว่าแสงบ่ค่อยดีครับผมจังสิ
จ้า แม่คุยอันนี้เลยก่อนหมู่เลย กับปูหน่อย
กินหลายเก็บท้องเด้อ ใส่ยิ้มปู
บ่ได้กินดุนแล้วจ้า ดุนดุนที่ว่าบ่เป็นหยัง
เสียดายเนาะมันแม่นเป็นตอนกลาง เว้นครับผม
มืดเนาะ
แต่ว่ายิ้มปูนี่เป็นยิ้มปู คิดว่าครับผมเดาเอาคิดว่าสิบ่มีสารพิษสิบ่เก็บท้องครับเพราะว่า เป็นปูน้องสาแล้วเอามาแช่น้ำผ่าน
เอาอีกคำหนึ่ง
ผ่านน้ำสะอาดแล้วคืนหนึ่งครับผม
เลยไหม
โอ้ไหลเลยตัวนี้
สองตัวเลยอันเดียวเอาบ่อยู่
ดังกรุบกรับน้องน้อยกล้ากินบ่นี่
เอามากินดิบ
อู้เบิ่งน้ำกับท่านเอายับมาอีกหน่อย
มันเป็นยามเว้น พากล้วยทุกกินจาน
โอ้
ตัวนี้นะเว้ยกำลังดีเลย
คุยครับผมอู้เสียดาย
กล้วยก็แซ่บเลยไหม
แฟตเสียครับผมเดี๋ยวจะมีคลิป ตอนกลางวันสไตล์นี้ให้เบิ่งอยู่ครับ เสียอย่างเดี๋ยวมื้อนี้มันครึ้มฝนสิตกเลยครับ
เอาอันนี้มันออกก่อนขี่มัน
ครับผมก็เป็นความรู้นิดหน่อยครับผู้ใดอยากกินอิ่มปูแบบนี้แบบว่า โอกาสเจ็บท้องหน่อยครับผมหางเทียมจะอยู่น้ำ ไหนามันถือ สารพิษจังหน่อยก็ ซื้อมาจังซี่แต่ว่าอันนี้ก็คือ ผมไปเอาน้ำ พ่อถ้ากินดีครับผมเพิ่นไปสอนก็ปันกันนะครับ ก็ บ่ได้ถ่ายคลิปครับลงน้ำแล้วก็ หลังจากได้มาเฮาก็เอามาแช่น้ำสะอาดไปคืนหนึ่งซะก่อนครับผมแล้วก่อนที่กิน เอามาแช่น้ำเกลือนิดๆครับผมขาเสียจักหน่อย มันก็สิ บ่ค่อยเจ็บท้องครับผมกินได้สะ สบายใจกว่าครับ อ่ะ เดี๋ยวสิแซมเปิลก่อน เสียงรถมาพอดี สำหรับคนที่บ่มักฆ่าสัตว์ตัดชีวิตครับผมต้องขอโทษขออภัยไป ด้วยเนาะครับเพราะว่า ถ้ายินดีก็บ่อยากฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรอกครับแต่ว่าสิ จำเป็นที่สุดก็จังสิฆ่าจัง เพื่อกินดำรงชีวิตจังซี่ครับผมก็ ขอโทษ สำหรับคนที่บ่มักครับผม นี่แบบนี้เลย อือหือ อืม จ้องจังกล้องแล้ว
เนาะ
อือหือ เผ็ดแบบ จันทุดนิดนึงครับผม
ยี่เขามาทางแม่ลูก
อ๋อไม่เห็นแม่ยืนลงมา
เอาน้ำนองน่าจะได้
ครับผมสวัสดีทุกคนที่ยังติดตามแล้วก็รับชมเบิ่งจนฮอดตอนนี้ครับผม
เอา บ่เพียง
ขอบคุณหลายๆครับ เมื่อกี้นี่ต้องเฝ้า ตั้งกล้องเลยเพราะว่า กินดิบเข้าไปคำหนึ่งนี่มันต้องแบบใส่มือสองมือแล้วครับกระสันบ่ทัน มันสิเผ็ดครับผม อุ่นท้องก่อนครับตอนแรก ถือกันนะบะบอกพี่กัน อืม
สุดจัดเลย
คือสว่าบ้านติดกับสนามบินครับผม ข้างหลังนี่จะเป็นเสียงรถตุกๆนะครับ เสียงสีคล้ายๆกันครับผม อ้า ถึงเลย อืม
ตำบักหุ่งจ้าตนา
กินยังที ก็ยัง ดีกว่ากุ้งเต้นครับผมกุ้งเต้นนี่แห้งหลายตัวครับ ร้านตัวน้อย อือหือ ก็เป็นเมนูที่ถ้าอย่างนี้บอแนะนำให้กินดูครับผมมันโดนเทียครับ แต่ว่าแซ่บดีครับผม อือหือ กล้วยมันเนี่ยนะ
แม่น
เกลือดายอย่างเดียวครับผม บ่มีเสียงให้เบิ่งแล้วก็แฟตมันเสียครับผม
ให้เผ็ดกินไข่
หืม กินตามฟิวครับผมตามธรรมชาติ อันนี้กินกินปกติก็สิได้นั่งฟังบุญแหน่มันก็สิบ่ได้แย่กันนะครับ ก็ท่านดีเป็นคนกินเร็วอยู่แล้วครับผม
กินอีกก่อน ตัวนี้น้อยบ่ต้องเอาหยังออกเลย
สาเหตุที่กินไปน้ำแล้วก็บ่ก็ย่านคนเบิ่ง นอนหลับก่อนครับ จะพยายามครับผม พยายามเฮ็ดคลิป ให้กลับมาดีกว่าเก่า ให้หลายขึ้นครับเดี๋ยว ช่วงนี้อาจสิ เป็นหน้าฝนครับผม สิบ่ค่อยมีคลิปหากินลงให้เบิ่งแล้วก็ อย่าลืมครับผมอย่าเพิ่งถอดใจครับก็ เป็นกำลังใจคือเก่าแล้วครับ ติดตามให้นี่ต่อไปสำหรับคนเขาเบิ่งใหม่ครับผมก็ ฝากกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจครับผมแต่ว่าเดี๋ยวขอบอกไว้ก่อนครับ สำหรับคนที่มักพิมพ์ด่าในแชทครับผมผมสิขอบ่ตอบเพราะว่า ผมคิดว่าด่าผู้อื่นครับเพราะว่าหางเดียวมันบ่แม่นตัวเจ้าของครับผมเฮาก็บ่จำเป็นต้อง ไปสนใจครับ ให้เจ้าด่าไปครับผมสำหรับคนที่แบบว่าเป็น เอฟ ซี หรือคงจะเข้าใจครับผม ขอบคุณไว้ล่วงหน้าครับ สำหรับกด ซับสไครบ์ใหม่ครับผม ครับคนที่บันกดออก <coughs> มันจะมาลืมเผ็ด ต้องเผ็ดต้องคุ้มบอกนะเหมือนกัน อื้อหือ สองห่างจอกต่อ กินผักมันครบอยู่
มันบวบเห็นบ่เดี๋ยวเราบอก โอ้เบิดพี่
กินแล้วมั้ย
ผม เอาของหักไหม
หืม ผม
อืมยิ่งกินยิ่งแซ่บทั้งเผ็ด
อือหือ มาผมคลิปนี้กะ ตอนมาถ่ายก็ไม่มีเสียงรถ แต่ว่าตอนถ่ายปุ๊บนี่คือยังแบบเอิ้นรถมาผ่านหน้าบ้านครับหางเรียนไม่หอดสิบล้อ
เอาออกเลย
บรรทุกผ่านกับมีหยังก็แบบ ก็ มุนจักหน่อยครับคลิปนี้ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมเดี๋ยวสิ ไปปิดคลิปตอนโฆษณา สินค้าโอท็อปของ บ้านทักอินดี้สินค้าใหม่ครับผมไปเบิ่งกันเลยครับ
ฝากช่องร่วงไหมไม่รู้
สวัสดีครับ ฮะอ๋อฝากซะ
<laughs> ฝากบ่ฝาก
เร็วไอ้ยังเบียดอยู่
น้องเนยก็ฝากกดติดตามช่องครัวน้องเนยจ้าก็เป็นที่เฮ็ดแนวกินกับอีแม่จ้าสองคน
เองไหม
เฮ็ดแนวกินบ้านๆแนวอีสานเฮานี่แหละจ้านำเสนอ แนวอีสานบ้านๆอาหาร
พวกเนื้อภาษาไทยป่ะ
แม่นจ้าพิมพ์ไปเลยจ้าช่องครัวน้องเนยก็จะขึ้นช่องน้องเนยเลยจ้า
จ้ะขอบคุณล่วงหน้าจ้า
ขอบคุณมาลงหลาวผม
ขอบคุณหลายๆจ้า
เราไปปิดคลิปใน โฆษณาสินค้าแม่ครับผม เสร็จแล้ว
กินต่อ
นี่ผมก่อนจากกันคลิปนี้ก็มาโฆษณาแปะใส่ให้แม่จักหน่อยครับกะ สดๆร้อนๆครับผมไอเดียใหม่ ที่เป็นสินค้า ตามฤดูครับผมที่เป็น หน่อไม้อัดโอ้ยหน่อไม้หน่อไม้
ส่ง
หน่อไม้ส้มครับผมอัดใส่ขวดจังซี่อีแม่เพิ่นบอกว่าผู้ใดสนใจก็ขายครับผมคูบแก้วบองก็ได้ก็ เก้าบาทว่าซั่นเพิ่นว่าแต่ว่าค่าส่งนี่จังบวกเพิ่มครับผมแต่ว่าค่า
แม่ยัดเต็มเลยเด้นี่
แม่นยัดเต็มเลยก็สิเอาไปใส่อิหยังแน่แม่โฆษณาดู
หื
เอาไปใส่อิหยังแน่นี่เอาไปกินกับหยัง
โอ้ยเอาไปแกงใส่ปลาจ้าได้แกงใส่ไก่ใส่ปลาได้เบิดจ้า
เก้าบาท
เอาไปซุปก็ได้เอาไปก้อยกินก็ได้
เก้าบาทนี่อิ่มบ่ครับนึงนี่
โอ้ยอิ่มละจ้าได้หมดแม่ยัดเต็มๆเลยเด้อนี่บ่แม่นน้ำเด้อนี่
ครับผม เป็นหน่อไม้หลังบ้านของผมเองครับผมเป็นหน่อไม้ที่หน่อไม้หยังแม่
หน่อไม้อันกินกินซุ้มแม่ลูก
กินซุ้งกินซุ้งน้อยไงครับผม
จ้ะน้อยใหญ่
สิเป็นหลังบ้านแล้วสิมีให้เบิ่งคลิปต่อไปอยู่ครับ กอเดียวแล้วครับ
หานอ หานอเด้อนี่
ก็คือตามฤดูครับผมเพื่อสนใจก็ทักมาโอ้เสียงรถไหม
เฮ็ด
ทาง เฟซบุ๊ก ครับผม บ่าวบ้านครับผมครับเป็นภาษาไทยแล้วก็ทักคุยกัน ทาง ไอ ไอ ดี ไลน์กะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สาม หก เจ็ดครับผมเจอกันคลิป
เต็มเป๊ะเลย
หน้าครับผมฝากใส่เพิ่นจักหน่อยโฆษณาฝากน้ำผมขอบคุณครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ